แล้วก็ นายกรองนายกองค์การส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราท่านรัฐสภาลูกเกดนะครับแล้วก็อาจารย์แดงประธาน สภาสร้างชาติของเรานะครับผมสุการสุรกิจนะครับประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้มีความยินดีมากเลยครับแล้วก็เป็นโอกาสดีของชาวจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะที่จัดมาคุยที่นี่นะครับพอดีที่ <laughs> นะฮะ ผมอยากจะบอกว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยฮะผมเคย จะมาเรียนนะแล้วไม่ได้มาเรียนนะครับแล้วก็โดนพี่ อุ้มรุ่น2นะครับชวนมาเรียนตอนมาเรียนก็เลยมาแบบงงๆนะครับมางงๆนะฮะโดนพี่อุ้มสแกนจ่ายไปก่อน แล้วก็ลืมไปตอนนั้นสมัยเรียนมัน ก็ลืมไปจนกระทั่งวันหนึ่งพี่อุ้มให้มาเรียน พอมาเรียนปุ๊บก็มาเจอพี่ๆหลายท่านนะฮะก็มาเจอพี่หวานนะฮะเนี่ยอาจารย์อธิบดีอาจารย์ภาค2นะครับพี่หวานนะ
พี่หวานมาด้วย
วันนี้ท่านก็มานะครับนี่ฮะพี่หลานนะพี่หลานนะก็เจอพี่หลานนะฮะ เนี่ยสมไม่ใช่จังหวัดระยองนะฮะพี่หลาที่ไหนพี่หลาที่ไหนพี่หลาที่ไหนเห็นไหมครับนี่โอ้ยใกล้เกินไปนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะพี่ใหญ่ของเรานะฮะอยู่ระยองนะครับเจอพี่หลายท่านแล้วก็มีร
เรา แรงงานจังหวัด
<laughs>
องผู้ว่าแจ้ผู้ว่าการจังหวัด ชลบุรี
ชลบุรี
นะครับแล้วก็มีผู้ว่าระยองที่มาเรียนกับเรานะครับเรามี
มาเรียนเนี่ยเพราะว่า
connection ครับ เราเจอพี่ๆหลายๆคนนะฮะแล้วพอเราทำอะไรปุ๊บเนี่ยมันง่ายไปหมด
เครือข่ายรองนายกอบจฉะเชิงเทรา
ยกตัวอย่างเช่นผมเคยทำโครงการ Zero Waste เนาะที่ฉะเชิงเทราไม่สำเร็จครับ ไม่สำเร็จผมทำมานานเนาะเพราะว่าอาชีพเราคือเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเนาะ มันมีปัญหาสิ่งแวดล้อมกุ้งปลามันก็ค่อยๆจะผสมเร็จเราก็มองปัญหามันเกิดจาก ธรรมชาติเราเลี้ยงกุ้งอยู่มันลอยมาทางอากาศมาลงบ่อเราโอ้โหไปยกบ่อเลย เราก็มีความมุ่งมั่นว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งถ้าเกิดเรามีโอกาสเราจะทำสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่านกลับคืนมา เราทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับเพราะเราไม่มีพลังนะฮะเราไม่มีพลัง แต่ขณะที่เรามาเจอพี่ๆนะฮะทุกคนเนี่ยมี connection มาเลย พอเราทำปุ๊บเนี่ย มันโตครับพี่เชื่อไหมผมทำหมด5-6 ปีทำไม่ได้ แต่ผมมาอยู่นะเนี่ยสร้างชาติแค่3 เดือนเองอ่ะผมทำโครงการเสร็จอะฮะ เนี่ย โครงการเราคือโครงการ Zero Waste เรื่องคือ Zero Carbon นะฮะขยะเป็นศูนย์ฝังกลบเป็นศูนย์แล้วก็ปล่อยก๊าซเป็นศูนย์ด้วย แล้วพี่เชื่อไหมว่าผมมาทำที่จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทราตอนนี้นะฮะเรือนจำกลางฉะเชิงเทราเนี่ย เป็นเรือนจำอันดับหนึ่งนะฮะในการ บริหารการเรื่องเวสที่เราเนี่ยเข้าไปทำนะครับแล้วก็รางวัลจาก ท่าน องคมนตรีเนาะท่านไพบูลย์คุ้มฉายาเดี๋ยวไพศาลนะครับแล้วก็มีสองท่านจำชื่ออะไรท่านมาเยอะเลยฮะแล้วก็มาดูงานกับเรานะครับ เป็นโครงการ CCS นะเป็นโครงการที่ทำแบบยั่งยืนนะครับแล้วก็ต่อยอดได้ตอนนี้เรือนจำทั่วประเทศต้องดูที่ฉะเชิงเทรา นะครับ นี่นะฮะมาที่เก่า
สองชาวดังที่นู่น
ดังเลย
นะครับ
ไปทำเรือนจำสร้างชาติ
แล้ว บุคคลนะฮะผบ.เรือนจำกลางกันเตาผบกรนะครับท่านก็จะลงมาเรียนนะอาจารย์ว่าท่านโดนย้ายก่อนไหมท่านเรียนแล้วท่านบอกอาจารย์ว่า
โดนย้าย
ขอจะมาเรียนรุ่น 8 บังเอิญโอกาสสุดท้าย
โดนย้าย เดี๋ยวย้ายก็เรียนได้บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวย้ายก็เรียนได้
คนดีฮะได้รับรางวัลอันดับหนึ่ง
ย้ายไปอีสานเลย
เรียนไม่ไหวมาเรียน
ได้รับรางวัลจากองค์สมเด็จในหลวง นะฮะที่ส่วนตัวเลยนะฮะเป็นบุคคลดีเด่นของปีนะฮะเรื่องจัดการมาด้วยกัน ครับใช่ฮะแล้วตอนนี้ท่านย้ายไปอยู่สกลนครเสียดายมากนะครับท่านบอกว่าท่านจะมาเรียนรุ่น9นะอาจารย์นะยังคุยอยู่แต่คิดว่าน่าจะกลับมาทันเพราะถ้าเกิดจะดีจริงน่าจะได้กลับมาพื้นที่
เดี๋ยวให้ย้ายกลับ
นะฮะก็เนี่ยฮะคือส่วนหนึ่งแล้วบอกมันมีอีกหลายๆอย่างเลยนะฮะที่เกิดในสถาบันของเรานะครับแล้วก็
ย้ายออกมาเรียน ย้ายกลับมาเรียนนะไม่ย้าย
อยากจะบอกว่า วันเนี้ย มันเป็นโอกาสแล้วที่พี่ๆเนี่ยได้ไปยืนอยู่ หน้าประตูแล้วว่าเราจะเข้ามาอย่างไรไอ้ห้องเนี่ยมันมีคนดี
โอ้นี่พระมาเพียบเลย
คนเก่ง
พระเยอะ
คนกล้า
พระรักเราเยอะ
นะฮะที่จะร่วมอุดมการณ์กับเราฮะเหลือแค่อย่างเดียวฮะคือใจเราอะตัดสินใจอย่างถ้าเกิดตัดสินใจผมว่ามันเป็นโอกาสแล้ววันเนี้ยโอกาสแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยแล้วพี่นะผมเนี่ยเคยเห็นรุ่นสองอะที่อุ้มประชาชนว่ามันอยู่เฮ้ยอะไรพอมาเรียนรุ่นสามถึงรู้ว่าเฮ้ยมันดีจริงครับแล้วเราเข้ามาเป็นอยู่ในครอบครัวปุ๊บเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ครั้งเดียวแค่รุ่นเดียวนะฮะ
อย่างที่ เจ้าอาวาส ธรรมชาติ
ผมรุ่น 3นะฮะทุกวันนี้ผมยังมีอยู่รุ่น8อยู่นะฮะแล้วทายาทผมก็มีนะฮะรุ่น8น้องตั๊กยืนหน่อยลูก
หนึ่ง สมัยก่อนนี่ หาดู
ลูกชายผม
ไม่ได้
นี่ฮะ
ต้องซื้อก่อนนะเรียน
ส่งลูกชายไปเรียนแล้วส่วนรุ่น 9ก็จะมีลูกชายไปอีกคนหนึ่งนะฮะน้องเด่นนะฮะเนี่ยนะครับผมบอกว่าถ้าวันนี้เราไม่ได้มายืนตรงนี้แล้วเราไม่เข้าไปเนี่ย
อ๋อนี่ลูกชาย เรียนอยู่เนี่ยเรียนอยู่
เรียนอยู่เรียนรุ่นนี้
จะเสียโอกาสเป็นอย่างมากนะครับ
เอาลูกมาเรียน
อยากให้ดูพี่ๆฮะว่าเรามีใครบ้างนะกลุ่มเรานะฮะนะอยาก
รุ่นหลัง